มาดู กรณีที่ 2 เขาบอกว่า ร้านค้าลดราคากระเป๋า 30% ของราคาที่ติดไว้ ผู้ซื้อต้องจ่ายเงินกี่บาท โจทย์ถามว่าอะไรคะ ผู้ซื้อต้องจ่ายเงินกี่บาท แต่โจทย์ให้ต้องจ่ายเงินมาไหมมาดู 1 โจทย์ให้ลดราคากระเป๋า 2 ของราคาที่ติดไว้ เอ๊ะ โจทย์ไม่ได้ให้ต้องจ่ายเงินนี่ แสดงว่าถ้าจะหาต้องจ่ายเงินนะคะ ถ้าจะหาต้องจ่ายเงิน ถ้านักเรียนถ้าร้านค้าเนี่ยลดราคากระเป๋าไป 30% แสดงว่านักเรียนต้องจ่ายเงินกี่เปอร์เซ็นต์คะ ถูกต้องค่ะ นักเรียนจะต้องจ่ายเงิน 70% นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามหาใช่ไหม ดังนั้นโจทย์ข้อนี้เราก็หาอะไรเลยคะ 70% ของราคากระเป๋าได้เลย คือคูณกับกระเป๋า 2,560 นั่นเอง 0 ตัด 0 นะคะ ตัดก็จะเหลือ 7 คูณด้วย 256 ตั้งคูณไปเลย คูณกับ 7 นะคะ นี่เราต้องคำนวณมือให้มันเร็วๆ ด้วยวิธีคูณแนวตั้งและไขว้นะคะ 7 คูณ 6 42 ใส่ 2 ห้อย 4 7 5 35 ใส่ 5 ห้อย 3 7 2 14 ใส่ 4 ห้อย 1 คำตอบก็จะได้ 2 ได้ 9 ได้ 7 ได้ 1 ดังนั้น ผู้ซื้อต้องจ่ายเงิน 1,792 บาท เย้ เห็นไหมคะ ตรงกันกับที่ตัวอย่างนำเสนอให้ดูเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการหาจำนวนเงินที่ลดราคาจากราคาป้ายที่ติดไว้นะคะ ก็อาจหนึ่งจะใช้วิธีการเทียบอะไรคะ บัญญัติไตรยางศ์นะคะ หรือไม่วิธีที่ 2 ก็คือหาสิ่งที่โจทย์ถามหาเลยโดยวิธีการคำนวณโดยการหาร้อยละของจำนวนนับได้ใช่ไหมคะ เย่ เป็นไงคะ ยากไหมเอ่ย อ้าว ถ้างั้นนะคะจะให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัด 5.7 นะคะ 5.7 ข้อที่ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ดูก่อน แล้วก็เอานำมาส่งครูนะคะ ถ้าใครทำส่งได้รวดเร็วเนี่ยก็ถือว่า นักเรียนนะคะ ได้มีความตั้งอกตั้งใจในช่วงปิดโควิดนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปที่ 3 นะคะ นักเรียน วันนี้ก็ไปทำข้อ 1 2 3 มาก่อน แล้วนำส่งครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
หน้าตาจังสีมีแฟนแล้วไปมีคนรู้